พี่นิดทำงานเป็นแม่ครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แกเป็นหัวหน้าครัวที่คอยรับผิดชอบทุกอย่างในร้าน เพื่อลูกค้าจะได้ทานแต่ของอร่อยๆในทุกจาน แกต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อไปตลาดสด กลับมาก็ต้องเตรียมวัตถุดิบเพื่อทำอาหารให้ลูกค้าทาน ทุกวันแกต้องทำอาหารตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด แต่พี่นิดแกก็ไม่เคยขาดงาน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่แกรัก วันหนึ่งมีลูกค้ามาสั่งอาหารแล้วบ่นว่าทำไมจานนี้ยังไม่มา ช้ามาก พี่นิดก็ต้องวิ่งไปมาในครัวตามหาว่ามีอะไรผิดพลาด แล้วต้องออกมาอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่เกิด บางครั้งลูกน้องของพี่นิดเผลอใส่วัตถุดิบที่ลูกค้าแพ้ไปในอาหาร พี่นิดก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบพาลูกค้าไปโรงพยาบาล พี่นิดบ่นว่าอยากลาออกทุกวัน แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะแกต้องใช้เงินไปจ่ายหนี้เงินกู้ที่ตัวเองเอาเงินมาแทงหวยจนหมดตัว ในที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่นิดก็จะยังคงสู้ต่อไป เพราะทุกๆ ครั้งที่ลูกค้ากลับมาทานใหม่ มันทำให้พี่นิดรู้สึกว่ามันมีความสุขที่สุด